เฮามากันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เพิ่นได้จัดโครงการไหว้พระเมืองศรีของดี 10 วัด เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนุนเชิงท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและก็เอกชน จัดพิธีเปิดโครงการไหว้พระเมืองศรีของดี 10 วัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนางฉลอม สงลา ประธานสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ สำหรับโครงการนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึง 2559 ในชื่อถนนสายวัฒนธรรมไหว้พระเมืองศรีของดีเก้าวัด และก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากพุทธศาสนิกชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนำ ก็เลยมีการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 โดยปีนี้ได้ขยายเป็นของดี 10 วัด เพื่อที่สิยกระดับการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและก็วัฒนธรรมในจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้ความร่วมมือของหลายหน่วยงานค่ะ บ่ว่าสิเป็นสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ สภาอุตสาหกรรม สำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุรินทร์ ชมรมธนาคาร และก็องค์กรภาคประชาชนค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมไปถึงสร้างความสมานฉันท์ในชุมชนนำค่ะ โครงการไหว้พระเมืองศรีของดี 10 วัด ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บ่เพียงแต่ส่งเสริมศรัทธาทางศาสนา แต่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างยั่งยืนอีกกิจกรรมหนึ่งนำค่ะ